ปลาหมึก ใส่กับบักลิ้นฟ้าพี่น้อง <laughs> นี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผม จ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอา ตำปลาหมึก ใส่กับบักลิ้นฟ้าพี่น้อง <laughs> นี่บักลิ้นฟ้าซอยไปเครื่องหนึ่งพี่น้อง กับปลาหมึกสายนะครับปลาหมึกปลาหมึกมาสายแล้วพี่น้อง นั่น ใส่กับบักลิ้นฟ้าพี่น้อง ที่แรกนั่นว่า สิกัดกินตั้งหาก จ่ากวางว่าสิไปกัดกินเฮ็ดหยัง กัดซอยใส่โหลดนะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นผักพายพี่น้องผักขะแยงนะครับ เนาะกับมีหมากลิ้นฟ้านี่ครับเครื่องนึงอีกเครื่องนึงตัดลงไปหั่นแล้ว แล้วก็ขนมจีนแน่จักนิดนึงมามาพี่น้อง มาลองเบิ่ง สูตรนี่แหละครับสูตรจ่ากวาง <laughs> เอาบักลิ้นฟ้าก่อน อืม อันผมเอาไปย้อมสีก่อนพี่น้องชุบสีเหลืองไข่ก่อน อืม อืม แม่น คำว่าใส่หลายอย่างพี่น้อง ใส่บักกอกก็มั้ง ไม่ได้ถาดน้อยพี่น้องบ่ได้ถาดไง สาระเนี่ย อืม ปลูกเองครับ สาระเนี่ย ปลูกกลางบ้าน โหมีแตงน้ำนิดนึง บ้าเสียงนกก็ฮ้องดีพี่น้อง ง่ายไปเรื่อยๆพี่น้องจนฮอดจนหูมองมอง มอง <laughs> มองมันพอดี มองที่มันเงียบที่สุด นะครับหาไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณใกล้เคียงบ่เกิน สามถึงห้ากิโล เอา ปุ่นแต่จักหน่อยหนึ่งเนาะ สลัดแน่พี่น้องกัดเข้าไปน้ำหอม หอมห่วยห่วย มันมันแดดลงใส่พอดีประมาณพี่น้องหึ หึ ยังเนาะ บังไว้ก่อนพี่น้อง นัวนัวเผ็ดเผ็ดครับรสชาติ อืม มีหอมแดงน้ำพี่น้อง รส ผักกระแยง มาบักไงๆดู อืม หนึบหนึบกรุบกรุบดีเลย หมักเลี้ยงฟ้าพี่น้อง อืม กลมกลม แล้วก็ขมอำลำ ขมหน่อยๆเนาะผู้หมักขมหน่อยๆ สูตรร้อนบะกอก นั่น บับ ใส่หอมแดงจักนิดหนึ่ง โอ้ บ่ต้องห่วงพี่น้อง ทั้งความแซ่บความเผ็ด แล้วก็ความขม นะครับ ตำปลาหมึกสายแล้วก็ หมากลิ้นฟ้าเนี่ย นะครับแล้วก็ใส่บักกอกสุกน้ำแล้วก็หอม โอ้สารพัดแล้วก็ กระเทียมดองผักขะแยงเนี่ยผักพายเนี่ยนะครับแซ่บเผ็ดนะครับ <laughs> สูตรจ่ากวง นะครับโคเลโคเลแซ่บ <laughs> เอาพี่น้องครับเอาไว้ทำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับรับชมคลิปของจ่ากวงทุกทุกมือนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า จ่ากวงแถวกับเขากับน้ำแบบใดมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับสวัสดีครับ